วันนี้พี่เมย์พี่ล๊อตจะพาไปเที่ยวน้ำตกนางนอนจังหวัดยโสธรกันค่ะ วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนเช้าก็ตกอีกนิดหน่อยไม่ร้อนเราเลยนัดเพื่อนพี่ล๊อตนะคะกับเด็กๆไปพักผ่อนกันค่ะ ในระหว่างทางเราก็แวะเติมพลังกันก่อนนะคะ นี่เลยค่ะเรากำลังเดินทางไป น้ำตกนางนอนนะคะ อยู่ในเขตบ้านภูถ้ำพระค่ะตำบลคำน้ำสร้างอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรของเรานี่เองค่ะ คราวนี้ผจญภัยแบบเบาๆ ลุยๆ แบบน่ารักน่ารักรักธรรมชาติ ที่นี่น้ำตกนางนอน น้ำตกเล็กๆของยโสธรค่ะ ระหว่างทางก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสองข้างทางก็จะเป็นทางทุ่งนาแล้วก็ป่ายางค่ะ ธรรมชาติสุดๆ วันที่เราไปคือวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ ปี 66 นะคะ เจอพายุช่วงค่ำเมื่อวานกับตอนเช้านิดหน่อยค่ะ แต่น้ำตกก็ยังไม่พร้อมให้เชยชมนะคะ เนื่องจากฝนทิ้งช่วง โดยปกติแล้วเราจะได้เชยชมน้ำตกนะคะ ต่อเนื่องยาวจนถึงธันวาเลยค่ะ เอาง่ายๆนะคะ แอดแนะนำมาช่วงเดือนกันยาเป็นต้นไปดีกว่าค่ะ แต่ถ้าอยากสัมผัสบรรยากาศของธรรมชาติก็มาได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอ ถึงไม่มีน้ำตกสักเท่าไหร่แต่ที่นี่ก็ธรรมชาติบรรยากาศสวยมากๆเลยค่ะ เด็กๆก็รู้สึกไม่เหน็ดไม่เหนื่อยในการเดินทางเลยนะคะ ระยะทางที่เราเดินเข้าไปกว่าจะเจอน้ำตกก็ประมาณ 2 กิโลค่ะไป 2 กิโลกลับ 2 กิโลก็ 4 กิโลนะคะ ประมาณนี้ทริปนี้เราพาเด็กๆไปด้วยนะคะ แล้วก็บอกไว้ก่อนเลยว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะไปนะคะ น้ำตกนางนอนก็คือเราอะตื่นเต้นมากและไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงในระยะทางที่เราเดินไปนะคะ มาถึงแล้วค่ะ น้ำตกนางนอนนะคะ ช่วงนี้ก็อย่างที่แอดบอกก็คือยังไม่มีน้ำตกนะคะ แต่เด็กๆก็ตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าเหมือนได้ผจญภัย นี่เลยค่ะ มีน้ำตกนิดหน่อยให้เราได้เล่นกันนะคะ แอดว่ามาอย่างนี้ก็ดีนะคะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะ เหมือนได้เดินป่าฝึกเดินป่าประมาณ 2 กิโลก็พอดีพอดีค่ะ เด็กไม่เหนื่อยมาก ถ้าเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆนะคะ หรืออยู่ในจังหวัดยโสธรก็มาได้นะคะ หรือถ้าอยากจะมาเห็นน้ำตกแบบเต็มๆเลยก็แอดแนะนำให้มาเดือนกันยายนค่ะ อันนี้เราพยายามจะเดินขึ้นมาให้ถึงที่สุดเลยนะคะ เพราะว่ายิ่งขึ้นสูงยิ่งสวยค่ะ ที่นี่จะมีแอ่งน้ำนิดหน่อยนะคะ ให้เด็กๆได้พอได้เล่นน้ำกันค่ะ และในแอ่งน้ำนะคะ ก็จะมีพวกปูน้อย หอยปลาน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ น้ำที่นี่ก็ใสและก็เย็นดีมากๆเลยค่ะ เด็กๆก็เอาเบ็ดมาตกเล่นนะคะ แต่ก็ไม่ได้ตกปลาอะไรหรอกค่ะ เราก็ให้เด็กๆเล่นกันนะคะ จนสนุกสนานพอใจแล้วนะคะ เราก็ถึงเวลาต้องเดินทางกลับกันแล้วค่ะ ก็คือเดินทางกลับอีก 2 กิโลนะคะขากลับแอดก็ขอติดรถเพื่อนนะคะขับเพราะว่าขับไม่ไหวแล้วค่ะสั่นมากๆ นี่เลยค่ะบรรยากาศขากลับนะคะ ไว้มีโอกาสแอดจะพามาเที่ยวอีกนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน